不機嫌な蝶になってきらめ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Step Geek นะครับ วันนี้มาพบกับรายการใหม่เอี่ยมอ่องจากเราชาว Step Geek นะครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ StepGeek Computer แน่นอนเราจะพูดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะจ๊ะ StepGeek Computer จะพูดถึงเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ข่าวสารเรื่องราวต่างๆ ที่คุณอยากรู้หรือเราอยากนำเสนอ คุณจะอยากรู้หรือเปล่าไม่รู้แต่เราอยากบอก สำหรับเทปแรกนะครับ ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง การเคลียร์ Ram คอมพิวเตอร์ว้าว อาจจะมีผู้ใช้หลายๆคนสงสัยนะครับว่า อุ้ย ผมเป็นใคร ใช่ ถูกต้องนดุดหรือเปล่า ไม่ใช่ โยโย่ ไม่ใช่น้าแซบไม่ใช่ อบอบ ไม่ใช่ อ้าว แล้วผมเป็นใคร แนะนำตัวนะครับ โชเดะนะครับ โชเดะจำชื่อเอาไว้ ถามว่าทำไมไม่โชว์หน้า ขี้อาย เขิน หรือ กล้องเสีย โอเค กล้องเสีย เทปหน้าได้เห็นหน้าแน่นอน โอเค ขอโทษ มาว่ากันต่อนะครับ เรื่องเคลียร์ Ram คอมพิวเตอร์ ถามว่าทำไมเราต้องเคลียร์ Ram ทำไมเราต้อง จัดการข้อมูลต่างๆฮาร์ดดิสก์หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ปกติผู้ใช้ทั่วไปนะครับ อาจจะมีคำถามหรือการสงสัยว่าทำไมเราใช้คอมพิวเตอร์ไปนานๆ มันจะเริ่มช้า มีปัญหาอืด ถูกต้องไหม ใช่ แน่นอน เพราะปกติการทำงานของคอมพิวเตอร์ก็เหมือนสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันนั่นแหละครับ เมื่อเราลงโปรแกรมลง Windows หรือใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีไฟล์ตกค้างที่เกิดขึ้นใน RAM ในไฟล์ temp ในอะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง Windows มันจะเขียนเอาไว้เพื่อ ในการเรียกการใช้งานครั้งต่อๆไปเนี่ยมันจะได้เรียกขึ้นมาเร็วขึ้น แต่ เราก็ไม่ได้เรียกใช้ทุกอัน มันก็จะทำให้มีไฟล์ที่ตกค้างไม่ได้ใช้เกิดเป็นไฟล์ขยะ ซึ่งของพวกนี้ การที่เราจะเคลียร์มันจัดการมันจะทำให้เครื่องเราเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่เราควรจะเคลียร์จัดการมีอะไรกันบ้าง นะครับ นี่ ทำมาเป็นข้อๆให้ดู อย่างแรก เคลียร์ temp เรามาดูกันว่าเราจะเคลียร์ temp ได้อย่างไร เอ๊ะผมลืมพูดอะไรไปหรือเปล่า ไม่มี มาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ๋อ สิ่งที่จะพูดนะครับ ลืมไปจะโม้ให้ฟังว่าตอนนี้ Windows ที่ผมใช้ในการสอนครั้งนี้นะครับ เป็น Windows 8.1 นะครับ อาจจะไม่คุ้นกัน แต่ถ้าใครที่ใช้ 7 อยู่จะไม่ต่างกันมาก แค่หน้าตาเมนูอาจจะไม่เหมือนกันนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องกลัวใช้ได้ ส่วนสำหรับใครที่ใช้ XP เปลี่ยนได้แล้วครับ อีกรู้สึกจะเดือน 2 เดือนเขาจะไม่ support แล้วนะครับ จะโดนไวรัสกินแล้วนะครับ ดูเป็นตัวอย่างวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows ตัวอื่น หรือ ถ้ามีใช้ตัวอื่นกันเยอะ Request มาครับ เดี๋ยวจะสอนให้ทุก Windows เลยครับ Linux ด้วยไหมครับ อย่าเลยครับ ไม่ค่อยถนัด เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ เคลียร์ temp เคลียร์ยังไง ถามว่าโฟลเดอร์ temp อยู่ในไหน รู้สึกจะ C user admin system 32 temp อะไรสักอย่างหนึ่งอย่าไปจำ มีวิธีเข้าลัดให้ดูนะครับ วิธีถ้าคุณใช้ Windows ที่เป็น 7 หรืออะไรอื่นกด Start นะครับ แล้วมันจะขึ้นแถบเมนูตรงนี้มา ถูกไหมถูกไหมเป็น Start bar นะครับ แล้วจะมี รู้สึกว่าจะเป็น Search Run Search แหละ ถ้าเป็น 7 Search Run ไม่มีแล้ว แล้วก็นี่นะครับของผม Windows 8 มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ พิมพ์ run นี่ขึ้นแอป run ตัวนี้ขึ้นมานะครับ enter ปั๊บ ทีนี้มันจะขึ้นช่องให้เราพิมพ์directory ปลายทางที่เราต้องการจะไปนะครับ ผมก็พิมพ์ตามนี้ อันนี้ผมได้พิมพ์ไปแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์หน้าหลังเนี่ย คือประมาณว่าให้วิ่งไปที่โฟลเดอร์ที่มีคำว่า temp นะ ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน มีอะไรมาข้างหน้าหรือข้างหลังก็ตามแหม สาระนะครับ ต่อไปก็โอเคหรือ enter ก็ได้ปั๊บนี่มาแล้ว นี่คือโฟลเดอร์ temp ของผมนะครับ นี่ดูชื่อนะครับที่อยู่คอมพิวเตอร์ Step Geek แม่เทปะล่ะสร้าง user มาเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะนะครับ App Data Local Temp ไฟล์พวกนี้เราสามารถลบเคลียร์ให้เกลี้ยงได้จะไม่ส่งผลอะไรต่อเครื่องเราแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาเราเปิดโปรแกรมมันก็สร้างใหม่อยู่ดี แต่บางทีเราใช้ไปนานๆเนี่ยเดือน 2 เดือน 3 เดือน 5 เดือน 6 เดือน มันจะเยอะมาก นะครับ ทีนี้เรามาดูกันวิธีลบลบยังไง โอ้โห Ctrl A ครับ เพื่อเลือกทั้งหมด แล้วก็กด Shift Delete นะครับ ถามว่าทำไมต้อง Shift Delete Delete เฉยๆไม่ได้เหรอ แต่ถ้าคุณ Delete เฉยๆมันจะไปอยู่ที่นี่ Recycle Bin ซึ่งคุณต้องตามไปลบอีกที เสียเวลาลบทำไมหลายที แต่ถ้าเป็น Shift Delete แน่นอนครับ หายหมดไปทีเดียว กู้คืนไม่ได้นะ ไปเลยนะ ก็เช็คดูแล้วกัน นะครับ ผม Shift Delete เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กด yes หรือ enter ตรงนี้ไปเพื่อเคลียร์ไฟล์ทั้งหมดออกไป โอเค อันนี้มันจะขึ้นคำถามนิดนึงนะครับ ว่าไฟล์นี้ตึ๊ดๆลบได้ไหม อันเนี้ยมันจะเป็นในกรณีที่ ไฟล์นี้กำลังถูกใช้งานอยู่ มันเป็นไฟล์ของโปรแกรมหนึ่งที่ผมใช้อัดสกรีนหน้าจออยู่ตอนนี้ ซึ่งไม่สามารถลบได้ skip ครับ แต่ไฟล์อื่น ไอ้นี่โปรแกรมเดียวกัน skip ครับ หลายตัวครับ skip อีกทีครับ ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ do is all for current item ก็คือถ้าเป็นไฟล์ประเภทเดียวกันมันจะทำเหมือนกัน โอเค skip โอเค เฮ้ย เริ่มเยอะ นะครับ ตามนี้ จริงๆ ถ้าเป็นเครื่องที่ใช้มานานแบบหลายๆเดือนมันจะมีไฟล์เยอะมากนะครับ ถ้าเราแบบลองกด Ctrl A แล้วคลิกขวา Property ดูเนี่ย เราจะเจอขนาดไฟล์ที่แบบหลายกิกเลย บางคนอาจจะแบบเป็น 10 กิก 5 กิกก็มีถ้าคนที่ไม่เคยเคลียร์เลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยทำให้เครื่องเราช้ามาก บูตก็ช้า ใช้ก็ช้า เวลาทำงานเนี่ย เราจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมเครื่องเราใช้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ทำไมมันกินแรมจัง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เอ๊ะ มันกิน RAM กิน CPU อะไรยังไง ลืมบอกมาดูกันนะครับ Task Manager นะครับ วิธีใช้ Task Manager นะครับ Windows 7 หรือ Windows 8 เนี่ย จะใช้เหมือนกัน คือ Taskbar ครับ คลิกขวา Task Manager ครับ ตรงนี้ในตัว Windows 8 มันจะเป็นรูปแบบย่อนะครับ อันนี้รูปแบบย่อ ก็จะบอกแค่ว่ามีโปรแกรมอะไรรันอยู่บ้าง ตึ๊ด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 อย่าไปสนใจ นี่เรากดมาที่ more detail ครับ นี่ เต็มเต็มมาแล้วครับ เห็นไหมมันจะบอกว่าตอนเนี้ยเราใช้ CPU อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ RAM กี่เปอร์เซ็นต์ disk เท่าไร Network เท่าไร ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะดูด้วยว่า เอ๊ะ ทำไมเราใช้ RAM ไปตั้ง 50%ตั้งครึ่งหนึ่ง แน่นอนครับ Windows มันค่อนข้างจะหนักนิดนึง ส่วน CPU นี่ไง 30% ก็จากที่ใช้มานะครับ Windows 8 ไม่ว่าจะเป็นตัว CPU ของ NVIDIA หรือจะเป็น AMD ก็จะกินอยู่ที่ประมาณ 30% ซึ่งถือว่าก็ไม่เยอะนะ ลื่นดี
Wow.
ทีนี้ก็วิธีดูเลยนะครับ เราจะดูเป็นแล้วว่าแอปอะไรกำลังใช้ RAM หรือใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ ตัวอย่าง ไหนๆก็บอกแล้ว บอกแค่นี้ก่อน ปิด เคลียร์เสร็จแล้ว ขั้นต่อมามีอะไรอีกบ้าง นี่ ลืม เปิดสคริปต์หน่อย อ๋อ Disk Clean Up Disk Clean Up ไว้ทำอะไร นั่นสิ ไว้ทำอะไร อุ้ย อุ้ย ส่วนตัวดูไม่ได้ Disk Clean Up เรามาดูกันว่าจะใช้ยังไง เดี๋ยวมันจะไปซ้ำมันเก่านะครับบางทีเลือกนี่นะครับ Disk Clean Up ก็คือ เหมือนกับว่าจะเป็นระบบจัดการไฟล์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้ที่จะเก็บเอาไว้ในดิสในไดรฟ์ต่างๆของเครื่องเรานะครับ วิธีใช้ใช้ยังไง คลิกขวา Property นี่ Disk Clean Up ก็มันจะบอกว่าดิสคุณปริมาณเท่านี้นะ ใช้อยู่เท่านี้นะ ว่างอยู่เท่านี้นะ วิธีใช้ Disk Clean Up ครับ กดขึ้นมา แล้วมันก็จะทำการเช็คนะครับว่าในไดรฟ์เนี้ยมีไฟล์อะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้บ้าง นี่มันก็แจ้งมาว่า มีไฟล์ตึ๊ดๆๆเอ๊ะ บางคนอาจจะมองว่าอะไรวะ ไฟล์แค่7เมกมันจะต้องเคลียร์อะไรนักหนา คือไอ้ account ตัวนี้ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาก่อนอัดนี่เอง มันก็เลยยังไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ถ้าคนทั่วไปผมว่า เยอะเยอะนะครับ เยอะ ก็ กด clean up ไปนะครับ รอสักครู่นะจ๊ะ ลองดูข้างหลังนะจ๊ะกำลังทำงานอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่ ของพวกนี้ถามว่ามันส่งผลกระทบอะไรต่อเครื่องมากไหม ไม่ได้ทำให้เครื่องพังหรือยังไงหรอก ช้า ก็คิดดูสมมุติเรามีรถคันหนึ่งแต่เราใส่ของไว้เยอะแยะ รถมันก็ขับช้า กินน้ำมันทำให้เราเสียรายได้ เสียค่าใช้จ่ายสิ โดยใช่เหตุ ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้พอจะเข้าใจนะครับ อ๋อ นั่นแหละครับ เมื่อกี้มันสแกนอีกรอบครับ ตอนนี้ผมก็จะบอกว่าตึ๊ดๆไฟล์ที่ควรเอาออกมีเท่านี้นะครับ ถ้าเรากด delete ไปปุ๊บ delete นะครับ ตามนี้
Wow.
ทางที่ดีผมว่าการก่อนจะเช็คเราควรจะทำการ backup นะครับ ง่ายๆ อย่างเช่น System Restore หรือว่า Ghost ครับ สนใจไหมครับ การ Ghost เครื่องทำยังไง ถ้าสนใจก็ ส่งคำถามเข้ามาที่แฟนเพจนะครับ อย่าลืม Step Geek TV Facebook เข้าใช้นักส่ง search นะครับ Step Geek TV แล้วฝากคำถามมา เดี๋ยวถ้ามีคน request เยอะๆ จะทำให้ดู เสร็จแล้ว นี่ตามนี้นะครับ นี่คือการ disk clean up ใน drive C เรียบร้อย เราก็สามารถทำกับ drive อื่นได้นะครับ ไม่ว่าเราจะแบ่ง partition ไว้กี่ drive หรือมี hard disk กี่ลูกนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะเคลียร์นะครับ ต่อมา อีกวิธีหนึ่งที่ผมจะสอน อย่าใช้คำว่าสอนเลย แนะนำดีกว่าที่ผมจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งคือการทำ ลืมอีกแล้วอ๋อ disk defragment Disk defragment นี่คือการจัดเรียงข้อมูลนะครับ บางทีเนี่ยเวลาเราติดตั้งไฟล์อะไรลงไฟล์เขียนไฟล์ลงไปในดิสเนี่ยมันก็จะมีแบบวางอยู่ตรง มุมโน้นมั่งมุมนี้มั่งมุมโน้นโน้นอะไรเงี้ยแล้วพอตรงเนี้ยเราลบไปตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ว่างตรงนี้อาจจะมีไฟล์ซึ่งเวลาที่หัวอ่านมันอ่านเนี่ยมันก็ต้องอ่านข้ามไปข้ามมาอะไรวุ่นวายเราต้องมีการจัดระเบียบเรียงให้เรียบร้อยเรียงให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่เวลาหัวอ่านมันอ่านไฟล์เนี่ยจะได้สะดวกและทำให้เครื่องเราเร็วขึ้นนี่สาระ วิธีการทำยังไง ถ้าเป็นใน Windows 7 นะครับ เหมือนเดิมกด Start แล้วรู้สึกว่าจะเป็นAccessory ที่เกี่ยวกับ System Tool System Tools อ๋อต้องออกเสียงให้ดีหน่อยเดี๋ยวนะดูจะว่าเอานะครับ System Tool ซึ่งจะมีให้เลือก Disk Defragment นะครับ เรามาดูกัน แต่ สำหรับยุคนี้แล้วใครมันจะมานั่งเปิดทีละอันถูกไหมครับ ในเมื่อเรามี Search เราก็ Search ครับ เหมือนเดิม Search Search เลยครับ กด Disk Defragmenter นะครับ หรือง่ายๆ Defrag อ้าวพิมพ์ผิดมันนอกจริง Defrag นะครับ นี่ ถ้าคุณใช้ Windows 8 หรือ 8.1 เหมือนผม ตัวนี้นะครับ Defragment and Optimize your devices เปิดขึ้นมา นี่ เมื่อกี้ผมได้ทำการทดลอง กับ Drive C มาแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำการ defrag นะ แต่แค่analyze ดูว่ามันควรจะทำการ defrag หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราผมลองกับ Drive D ดีกว่า Drive D ก็เราจะต้องทำการทดสอบดูก่อนว่าให้ Windows เนี่ยมันทดสอบดูว่าอันนี้มีไฟล์มันวุ่นวายเกินไปไหมเราควรจะจัดเก็บหรือเปล่าอะไรนะครับ เลือกที่ Drive D ก็กด Analyze นี่ทำการวิเคราะห์ โอ้โห เร็วมาก เพราะว่า อย่างที่บอกผมก็เพิ่งจัดระเบียบไปเลยไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเราเห็นว่าเราควรจะจัดนะครับ คือคนจะจัดระเบียบคนจะ defrag มันเนี่ยก็กด optimize นี่มันจะทำการ optimize และ defrag ไฟล์ให้เรียบร้อย ซึ่งของผมอย่างที่บอกไฟล์มันเป็นระเบียบอยู่แล้ว มันก็เลยไวมาก อันนี้เหมือนกัน สามารถทำได้ทุกไดรฟ์แต่ไดรฟ์ที่แนะนำที่สุดก็คือไดรฟ์ C เพราะเป็นไดรฟ์ที่เก็บระบบข้อมูล system การจัดการต่างๆของเรา ซึ่งจำเป็นทำงานหนักก็จัดระเบียบมาหน่อย โอเคนะ ทีนี้นะครับ หลังจากที่สอนไปนะครับ ไม่ใช่สอนสิ ลืมตัวอีกแล้ว แนะนำ clear temp บ้าง disk clean up บ้าง defragment บ้าง ยาก งง เข้าไม่ถูกตรงโน้นบ้าง ตรงนี้บ้าง เราใช้เซเว่นอะเราใช้ XP อ่ะเฮ้ย เราใช้ Windows 8 นะ ไม่เหมือนกัน งง ใช้ไม่ถูก ทำไงดี เนี่ย วิธีสุดท้ายที่จะแนะนำสำหรับคนที่แบบ end user สุดๆ ไม่ค่อยรู้อะไรมาก แต่อยากบำรุงดูแลรักษาเครื่องด้วยตัวเอง ถูกต้องไหม นี่ความภูมิใจเราดูแลเครื่องด้วยตัวเองได้นะจ๊ะ ทำยังไง โปรแกรมครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ ผมไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่จะใช้เยอะแค่ไหน แต่สำหรับผมและแก๊งเพื่อนๆผมเนี่ย ส่วนใหญ่เราใช้กันเยอะนะครับ ตัวที่แนะนำนี่คือชื่อว่า ไปตู้ PC Faster นะครับ เป็นโปรแกรมจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ อันนี้ดีครับ หลายๆผมรู้จักกับพวก ไม่ใช่พวกสิ ท่านผู้มีความรู้เกี่ยวกับแอดมินเกี่ยวกับ network หรือเกี่ยวกับวงการคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาก็ได้แนะนำมา พอได้มาทดลองใช้ก็work มันเรียกได้ว่าครอบจักรวาลมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน ถามมันได้จากไหน เหมือนเดิม ให้อากู search ให้สิครับ ไปตู้นะครับ พิมพ์ BAIDU PC Faster นะครับ ถามว่าเขียนว่า B ทำไมต้องออกเสียงว่าไปตู้ ภาษาจีนครับไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เขาเรียกโปรแกรมว่าอย่างนี้จริงๆ อันนี้ไม่ได้กวนมาดูกันเข้ามาหน้าเว็บครับ ไปตู้ PC Faster นี่ จะเห็นได้ว่าเขามีแอปที่เป็นภาษาไทยเลย เพราะว่าเขาตอนนี้ค่อนข้างจะเข้ามาทำตลาดในไทยเยอะพูดทำไมนักหนาพอ ดาวน์โหลดฟรีครับ ดาวน์โหลดเลย มาแล้วนะครับทำการติดตั้งเหมือนเดิม จริงๆแล้ว ตอนนี้ผมใช้โปรแกรมตัวนี้อยู่ในเครื่องแล้ว ถามว่าจะติดตั้งอีกไหมก็กดติดตั้งไปเถอะครับ หรือจะทำให้ดูนะครับ โอเคกดนิดนึงโอเค มาแล้วมันรันไป ถามว่ามันมีผลต่อเครื่องบ้างไหม มี ก็มันทำงานอยู่ตลอดเวลา อาจจะกินทรัพยากรเครื่องนิดนึง แต่ไม่เยอะ เชื่อผมว่ามันดี เพราะประโยชน์ที่มันมีอย่างอื่นเยอะมาก ทีนี้เรามาดูหน้าตาโปรแกรมกัน นี่นะครับ มันจะอยู่ตรง taskbar ตรงนี้ ไอเมนูที่ทอมมันก็จะเป็นตัวนี้อันเดียวเลยครับ แต่พอดีผมลบไปแล้ว มาแล้วนี่ หน้าตาโปรแกรมจะมีประมาณนี้ครับ จะแนะนำโดยคร่าวๆคือ Home Home นี่เหมือนกับว่าค่อนข้างจะครอบจักรวาลเกี่ยวกับการจัดการ System ทั้ง Registry ผมลืมพูดถึง Registry ไปก็คือเป็นไฟล์การตั้งค่าต่างๆของโปรแกรม ซึ่งบางทีถึงแม้ว่าโปรแกรมเนี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วเราถอนการติดตั้งไปแล้ว แต่ไฟล์ Registry นี่ก็ยังอยู่นะครับ ก็จะเข้าไปเคลียร์ได้ จริงๆเมื่อกี้น่าจะบอกวิธีเข้าไปจัดการ Registry ด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะเดี๋ยวมีโปรแกรมตัวนี้อยู่จัดการให้หมดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งการสอนการใช้งานคร่าวๆ เอ้ย แนะนำการใช้งานคร่าวๆ นี่ Cleaner จัดการ disk Speed Up ก็เหมือนกับจัดการพวก Startup แอปต่างๆ มันจะเลือกแอปไหนจำเป็นแอปไหนไม่จำเป็นแอปไหนกินอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ virus scan นี่เขาจะมี cloud scan มาให้ด้วย ซึ่งเป็น cloud ที่เขา Database ของเขาร่วมกับ Avira ไอ้พวกร่มแดงน่าจะจำได้ครับ ถ้าคนที่แบบเคยใช้มาบ้าง แล้วก็ Windows Update นี่จะลิงก์กับ Microsoft ด้วยเช็คว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆมาให้เราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ Toolbox ก็เป็นการจัดการต่างๆ นี่เพิ่มเติมนี่ Speed Test ของเราดูInternet Protection ตืดๆต่างๆนานาเดี๋ยวมีเวลาจะมาสอนเพิ่มแล้วกันนะครับ แต่สำหรับเทปนี้เราจะเน้นที่การจัดการ System เครื่อง แน่นอนเหมือนเดิมจะพูดถึง end user ทั่วไป end user ทั่วไปที่ไม่ค่อยรู้อะไรเยอะ ไม่ค่อยมีความรู้ ไม่ค่อยอะไรก็นี่ครับ ปุ่มเดียวกดทีเดียวมันเช็คให้ทั้งเครื่อง มาดูกันกดปับ เช็คอยู่ คือเมื่อกี้เนี่ย อย่างที่เห็นว่ามันจะ analyze แล้วก็จัดการไปคือ มันอย่างที่บอกเครื่องผมเราเพิ่งเคลียร์ temp ไป เราเพิ่ง disk clean up ไป เราเพิ่ง defragment ไป มันก็เลยยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก แต่ถ้าในกรณีที่แบบเครื่องคุณไม่ได้ เคลียร์ไม่ได้จัดการดิสนานเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าคุณควรจะเคลียร์นี่นี่นะ แล้วมันก็จะมีปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มสีเขียวเดิมกดที่เดิมเลย เพื่อทำการเริ่มเคลียร์แล้วมันก็จะจัดการให้นะครับ โอเค ปิดไป จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะ run อยู่ตลอดเวลานี่ อันเนี้ย มันจะบอกให้ว่าตอนเนี้ย RAM มาเหมาะกับเราเลย RAM เราใช้โปรแกรมอะไรอยู่บ้าง แล้วโปรแกรมอะไรที่ควรจะปิดได้บ้างนี่นะครับ นี่ไอ้ติ๊กเขียวๆเนี่ยมันจะเลือกหรือเราจะเลือกเพิ่มเติมว่าเคลียร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด faster now เพื่อทำให้มันเร็วขึ้นเดี๋ยวนี้ นี่ครับมันก็จะเคลียร์ไป นี่ อันเนี้ยเน้นเฉพาะ RAM เพียวๆเลย นี่ PC ของคุณไม่ขิงขิงทำงานดี ตอนนี้ก็คือไม่มีโปรแกรมที่แบบทำให้เครื่องช้าหรือกินทรัพยากรโดยใช้เหตุ แต่ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ มีคำถามอะไร อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับมือถือ เกี่ยวกับ gadget เกี่ยวกับอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณอยากรู้และเราจะหาให้คุณรู้ หรือบางทีคุณอาจจะไม่อยากรู้ แต่เราก็จะบอกให้คุณรู้ ส่งคำถามของคุณมาได้ที่แฟนเพจ facebook.com stepgeektv ซึ่ง URL คือ StepGeekTV แต่ชื่อคือ Life is Gadget อย่างงงอันเดียวกันนะครับ หรือเข้ามาได้ที่ stepgeektv.com เพื่อมาติดตามข่าวสารต่างๆ จากเว็บไซต์ของเราได้นะครับ เนี่ยเพื่อเข้ามาดูข้อมูลต่างๆ จากเว็บไซต์ของทีมงาน Step Geek นะครับ นี่ข่าวอัปเดตใหม่ๆ ดูรายการดูรีวิวมือถือ หรือสอบถามเกี่ยวกับปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ได้ที่นี่เลย หรือจะติดตามผ่านหรือส่งอีเมลเข้ามาได้ที่ lifeisgadget@gmail.com หรือ Line และ Instagram ที่ @stepgeek นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังและหวังว่าในเทปต่อๆไป กล้องผมจะพร้อมที่จะได้โชว์สีหน้าอันหล่อๆให้กับชาว Step Geek ได้ดู แนะนำว่าจะตั้งความหวังสูงนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาไปด้วยแท้ๆเลย น่ารักอ่ะ
曖昧な言葉って意外に便利だって叫んでる。ヒットソング聴きながら何がこの街に響くのだ。